สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปเช็คนะครับว่าพร้อมเพย์เราได้ทำการผูกไว้กับธนาคารอะไรนะครับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยผูกไว้ที่ไหนผูกกับธนาคารอะไรบัตรประชาชนผูกกับธนาคารอะไรครับมีวิธีการเช็คนะครับซึ่งวันนี้ ผมจะเช็คโดยผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงเทพนะครับ มีวิธีการยังไงนะครับตามเข้าไปชมในคลิปได้เลยนะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาทำการเช็คนะครับว่าเราได้ทำการผูกเบอร์โทรศัพท์ หรือบัตรประชาชนนะครับไว้ที่กับธนาคารอะไรไว้แล้วนะครับเผื่อบางทีเพื่อนๆจะทำการนำเบอร์โทรศัพท์หรือบัตรประชาชนนะครับไปทำการสมัครพร้อมเพย์ของธนาคารอื่นเราก็ต้องตรวจสอบก่อนนะครับเราต้องรู้ก่อนว่ามันอยู่ธนาคารไหนจะได้ทำการ ยกเลิกก่อนนะครับที่ไปผูกกับธนาคารอื่นนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีในการเช็คผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงเทพนะครับหรือ BualuangMBanking นั่นเองนะครับโอเคครับมาตัดมาที่โทรศัพท์เลยนะครับโทรศัพท์เราก็จะมี บริการนี่อยู่แล้วครับ internet banking ของธนาคาร กรุงเทพไปแล้วนะครับก็กดเข้าไปครับเนี่ยฮะบัวหลวงครับกดไปเลยพอกดไปก็รอสักครู่นะครับรอแป๊บนึง ครับผม หมุนตุ๊ดๆเรียบร้อยครับหลังจากนั้นเข้าหน้าจอนี้นะครับพอถึงหน้าจอนี้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะมองไม่เห็นอะไรเลยก็อาจจะเป็นเฉพาะหน้าจอหลักๆนี้แต่เราไม่ต้องสนใจหน้าจอหลักนะเราจะมาข้างล่างกันเลยนะครับ มาดูคอลัมน์หลักข้างล่างครับก็จะมีหน้าแรกนะครับมีบัญชีมีธุรกรรมมีการลงทุนนะครับ เรามีเพิ่มเติมครับเรากดเข้าไปในคำว่าเพิ่มเติมนะครับกดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้าไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นการจัดการแอปนะครับ ด้านหลังนะครับของแอปนะก็จะดูไหมครับสังเกตว่าจะมีข้อมูลส่วนตัวเผื่อเราแก้ไขเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรหัสผ่านก็อยู่ตรงนี้หมดแหละ แต่เราจะไม่สนใจเพราะเราจะมาดูพร้อมเพย์ มาดูคอลัมน์บริการอื่นนะครับนี่ฮะคอลัมน์หลักนี่เขียนว่าบริการอื่นก็เลื่อนลงมาดูก็จะมีพร้อมเพย์ครับกดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปปุ๊บครับผมก็ตรงนี้เขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านหกหลักนะครับหรือบางคนผ่าน Face ID สแกนก็สามารถที่จะสแกนใบหน้าก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับโดยอัตโนมัติเนาะ อันนี้นะครับ ยกตัวอย่างอันนี้ผมเมื่อผมเข้ามาตัวช่องทางนี้นะครับเป็นการเช็คพร้อมเพย์นะครับจะเห็นไหมครับว่าพร้อมเพย์ผมเนี่ยเลขประจำตัวบัตรประชาชนของผมเนี่ยได้ทำการผูกกับธนาคารกรุงไทยไว้แล้วนะครับ ก็แปลว่าอะไรครับตอนนี้คือเบอร์โทรศัพท์ผมเครื่องนี้นะครับผมสามารถที่จะเอาไปผูกกับธนาคารอื่นได้แต่ไม่สามารถใช้บัตรประชาชนได้อีกนะครับวิธีการก็แค่นี้เองครับผม ครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อันนี้เขาจะบอกว่าอะไรครับพอเข้ามาจัดการพร้อมเพย์นะบัตรประชาชนเนี่ยได้ทำการผูกกับ ธนาคารกรุงเทพไปแล้วนะครับผมพร้อมเพย์นะส่วนด้านล่างเห็นไหมครับ ก็คือเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับเบอร์062เนี่ยลงท้ายด้วยเนี่ย547เนี่ยได้ทำการผูกกับธนาคารออมสินไปแล้วครับก็หมายความว่า เมื่อบัตรประชาชนได้ผูกกับธนาคารกรุงเทพส่วนหมายเลขโทรศัพท์ผูกกับธนาคารออมสินไว้ถ้าเป็นลักษณะนี้หากเราต้องการไปใช้พร้อมเพย์อย่างเช่นธนาคารกรุงศรี เราต้องทำยังไงครับเราต้องทำการยกเลิกอันใดอันหนึ่งคืออาจจะยกเลิกบัตรประชาชนหรือ เบอร์โทรศัพท์นะครับอันใดอันหนึ่งนะครับซึ่งการยกเลิกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า ในกรณีถ้าหากว่าเป็นธนาคารออมสินเนี่ยก็จะต้องไปที่ธนาคารนะครับแล้วก็ไปทำการยกเลิกที่ธนาคาร
ครับผมก็สรุปนะครับว่าเราสามารถใช้แอปของธนาคารกรุงเทพนะครับในการเช็คว่าพร้อมเพย์ที่เราได้ทำการผูกว่าจะผูกไว้กับหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยผูกกับธนาคารไหนก็ช่างเราสามารถใช้แอปกรุงเทพในการตรวจสอบได้นะครับโดยที่เรานะครับไม่ได้ทำการผูกพร้อมเพย์กับธนาคารกรุงเทพไปเลยนะครับแต่สามารถใช้เช็คธนาคารอื่นได้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สรุปแล้วก็จบเพียงเท่านี้นะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ